ฮ่าแล้วกัน โอ้อะไรอีกเนี่ยกระบะพุ่งชนร้านดีนะผมไม่ตายผมใส่พระรอดดูดูโอ้ <laughs> เฉียดเฉียดนิดเดียวอะครับเออพอดีว่ามีบุญอันนี้งาน <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ยป้ายก็มีบอกอยู่ขับรถช้าๆดีนะมันไม่เตียงกาโชว์วันนี้ นั่นไงกูกำลังพูดเลย <laughs> เหี้ยโคตรปั่น <laughs> แล้วมันก็ไม่คว่ำด้วยนะประเด็นอะอะไรวะเนี่ยอ๋อเข้าไป <laughs> มันไม่คว่ำทำได้ไงวะเนี่ยโอเคเรียบร้อยสมพรปากไหมล่ะ <laughs> ไปเที่ยวกันครับนี่กูจะเป็นต้องรอคนที่ยืนนิ่งไหมเนี่ย <laughs> สงสัยรีบไปเล่นของเล่นแล้วนั่นน่ะข้างหน้ารีบไปเล่นของเล่นใช่ไหมน่ะเอ้ยที่นี่ก็ขับรถอยู่ลงสิไอ้ไอ้พวกกินแรงเออมีการชนด้วยนะไม่น่าไปด่าเขาเลยพวกกินแรงเฮ้ย โอ้ยอะไรวะนั่นน่ะนี่นี่ตรงนี้แหละเฮ้ยเดินไปไหน <laughs> นี่ไงไม่รอเพื่อนไงเลยนี่ไงซื้อหาหาซื้ออะไรกินหน้างานก่อนครับทุกคนนี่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 เจ้าของร้านไม่อยู่ครับผมถือวิสาสะขายเองแล้วกันมาทุกอย่างหนึ่งบาททุกอย่างหนึ่งบาทจ่ายมาจ่ายมาทุกอย่างหนึ่งบาทจ่ายมาเลยโอนมา ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> โอ้น้องสอนจ่ายมาโอนมาเลยทุกอย่างหนึ่งบาทโอนมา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  เออเออโอ้โหโหโอนมาเต็มเลยเว้ยบาทเดียวมึงให้เป็นพันเลยจ่ายมากันครบแล้วเนาะไปลุยต่อเราเดินเดินหาเดินเดินจะรีบไปไหนเฮ้ยงานไม่หนีหรอก <laughs> โอ้ยน้ำแม่งซิ่งไปเลยเหมือน จี ที เอ ห้าเลยเนาะพี่เหมือนอยู่นะมาเจออีกร้านหนึ่งแวะซื้อนั่นแหละเอาเงินไปบัตรเดียวพอน้องชายเอ้าบัตรเดียวให้ไม่ได้ฮ่าฮ่าแล้วกัน โอ้อะไรอีกเนี่ยกระบะพุ่งชนร้านดีนะผมไม่ตายผมใส่พระรอดดูดูโอ้ <laughs> เฉียดเฉียดนิดเดียวอะครับเออพอดีว่ามีบุญให้ให้มามามายืนเรียงกันทำปกคลิปหน่อยดิมาที่น้องชายยืนทำปกคลิปกันหน่อยไหมเออนี่นี่ยืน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 ตรงนี้เลยนี่นี่ตรงนี้เลยทำปกคลิปหน่อยปกคลิปปกคลิป หันหน้าเอ้ยเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าบังสิเอ้าให้กระบะเอาเข้าเฟรมหน่อยแล้วกันนี่แชะเลยโอเคไปเที่ยวงานต่อเราได้ปกคลิปแล้วใครไม่เข้าเฟรมต้องขออภัยด้วยเพราะว่าดื้อกันเอง stream วันไหนอีกก็ไม่รู้แล้วแต่อารมณ์อะไรอ่ะพี่ไดสโลวี่อ๋อปวดขับรถช้าคันนี้เขาขาย อาร์ สามสิบห้า แล้วตรงนี้เขาจะเอารถมาประมูลเหรอทุกคนอันนี้งาน <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ยเขาบอกว่านี่ป้ายก็มีบอกอยู่ขับรถช้าๆเออ เหมาะที่จะเป็นไฮไลท์จริงๆเลยขับรถช้าๆแม่งร้านเขาก็พุ่งชนไปหมดเลยเริ่มจากฝั่งไหนก่อนดีฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคมาหาอะไรกินก่อนครับทุกคนหาอะไรกินก่อน welcome ยินดีต้อนรับอ่าผมจะนั่งโต๊ะริมเลยแล้วกันดูทางนี้ดีกว่าบรรยากาศบรรยากาศทางเข้างานเฮ้ยเข้าไปเฮ้ยอย่าแย่งโต๊ะพี่ครับน้องชายโต๊ะพี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโต๊ะอื่นก็มีเต็มแล้วโต๊ะนี้เต็มโต๊ะอื่นโต๊ะอื่น <laughs> ไอ้เหี้ยนี่อะไรกะว่าหิวข้าวโอ้ยจะ burn ยางร้านเขาด้วยไปไปไปเหม็นควันกูไม่กินแล้วเหม็นควันเหม็นกินยางยังไม่ได้สำรวจชั้นสองเลยเอ้ยเอาเอาตรงๆนะผมไม่เคยมาสำรวจที่นี่เลยเว้ยมาทั้งทีก็ต้องไปให้หมดถือวิสาสะมาสำรวจด้วยละกันข้างบนมีอะไรปะวะเข้าได้ไหมเนี่ยไม่น่าจะได้มีฝั่งนู้นด้วยมองทะลุครับผมผมมีเนตรสีขาว รู้จักปะใครเคยดูนารูโตะน่าจะรู้มันช้าว่ะโดดลงเลยละกันนี่ โดดลงเลยแล้วกัน ตรงนี้โดดได้ปะ เฮ้ยไม่น่ายไม่น่ายไม่น่ายเฮ้ยเดี๋ยวมาจอดขวางทางออกสิกูเดินอ้อมเอาก็ได้วะอะไรวะเนี่ยเอ้าพอกูเดินอ้อมแล้วถอยหลังเออไม่มีอะไรแล้วมั้งรอบๆนี้ แต่วิวก็สวยดีนะเฮ้ยมีกล้องส่อง กล้องส่องดูดาวครับผมส่องดูดาวแบบโอ้โหเห็นดาวชัดมากเลยตรงนั้นมีเขาเรียกว่าอะไรอ๋อออโรล่าเหรอพาน้องๆมาส่องกล้องครับผมเอ้ากระปะเดี๋ยวคนตายทำไงเนี่ยไปละไปละเฮ้ยมีกล้องตั้งเยอะตั้งแยะเลยนี่หว่าไม่กลัวคนขโมยกันหรออันนี้เขียนว่าอะไรอืมเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้ไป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  เอาอีกแล้วดีนะมันไม่ตีลังกาโชว์นี่ นั่นไงกูกำลังพูดเลย <laughs> พูดเมื่อกี้ว่าไม่ตีลังกาโชว์มันโชว์เลยเว้ย นั่นโชว์อีกแล้วธรรมดาที่ไหนอะ เหี้ยโคตรปั่น แล้วมันก็ไม่คว่ำด้วยนะประเด็นอะอะไรวะเนี่ยเอาเอาเข้าไป มันไม่คว่ำทำได้ไงวะเนี่ย โอเคเรียบร้อยสมพรปากไหมล่ะ โอเคใครจะมาเล่นชิงช้าสวรรค์กับพี่บ้างครับวิ่งครับผมวิ่งฮะจังหวะนี้เฮ้ย โหรถก็อยากเล่นนี่หว่าขึ้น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 มันเล่นไม่ได้จบกันเลยมาชมวิวตรงนี้เอ้ยวิวตรงนี้ก็สวยดีเนาะน่ามาถ่ายรูปเอารถมาถ่ายเล่นเดินสิครับแค่นี้ก็ติดแล้วเหรอไม่สมจริงเหมือน จี ที เอ วี เลยดันดันข้างหน้าตกเลยปะวะดันข้างหน้าตกเลยปะกูตกเองนั่นนี่ทำไปทำมานี่ <laughs> เอายังกูตกเองเลยกูว่าแล้วเชียวกำตามหนองโอ้ยตรงนี้มันมีอะไรบ้างไหมอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ไอ้แค่ติดอีกแล้วเดินขึ้นไปเซ อ่ะเฮิบโอเค อ้าวเรียบร้อยฮะกระบะติดครับผมหมดแล้วมั้งเรียบร้อยเที่ยวทั้งงานไม่มีใครขายอะไรเลยนอกจากไส้กรอกข้างทางแล้วไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้รถกู นั่นไปไหนดีทุกคนไม่มีแล้วอ่ะ รถกูแล้วกูจะกลับบ้านยังไง รถที่แต่งมาโรงเรียนก็เอาไปซื้อแกงให้แม่บ้างเด้อจบงานแล้วครับทุกคนกลับบ้านแยกย้ายกันกลับบ้านครับผมโอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบายลากันไปด้วยซื้ออะไรวะเนี่ยน้ำอัดลมหน้างานเหรอ โอ้ยชนกูอีกแล้ว คือผมกำลังดูเขาต่อสู้กันเว้ยแล้วอยู่ๆเขาก็วิ่งมาหาผมเพื่อที่จะฆ่าผมผมก็ไม่รู้ทำไมผมแค่ยืนดูเฉยๆนะเนี่ยเขาเปิดมาแล้วครับ ผมก็จะไงอ่ะก็หนีดิครับเพราะอะไร แล้วก็พยายามที่จะสวนอยู่นะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็สวนแล้ว one shot เลยนะครับจังหวะนี้ นี่เป็นไง combo เรียบร้อยนะครับ <laughs> แล้วทุกคนคิดว่าผมจะพอไหมบอกเลยว่าไม่พอนะวันนี้ว่าเลือดมันร้อน ไล่กันมาเรื่อยๆนี่ครับช็อตสุดท้ายชาร์จมาแล้วตู้มเรียบร้อยนะครับผม <laughs> พอดีว่าเลือดมันร้อนนะครับทุกคนก็บวกต่อชิวๆเลยอันนี้เจอกับโมจิก็ค่อนข้างที่จะสู้ยากอยู่นะครับเขาจะเหนื่อยไหม แล้วก็สู้กันมาเรื่อยๆนะครับจนเขาพลาดท่าแล้วตอนนี้ผมก็ปิดฉากแบบชิวๆแล้วก็เก็บไปเพิ่มอีกหนึ่งตัว มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะครับผมจังหวะนี้แบบโคตรน่าสงสารนะโดนรุมสามคนนะทุกคนคิดดูดิเอออยากหนีนะแต่ว่ามันหนีไม่ได้จริงๆว่ะหมดกันครับผมกับสิ่งที่ทำมาเมื่อกี้มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะนี่แหละครับคือ Blox Fruits ฮะอยู่คนเดียวมันอยู่ยากเว้ย <laughs> ผมก็ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยดิ
ผู้เล่นคนนี้ไม่เคยกลัวใคร วิ่งเข้าใส่อย่างเดียว
ใครที่อยากรู้ว่าผมได้คอมมาจากไหนต้องเพจนี้เลยครับธนภาจิรัตน์ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมบริการหลังการขายโคตรดี ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ เพราะว่าผมเจอมากับตัวแล้ว ส่วนใครที่ไม่เชื่อเนี่ยก็สามารถวิดีโอคอลไปคุยกับเขาได้เลยนะ ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับว่าไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ
เธอทำให้ใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักกี่กี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากฉันเธอ
ฮ่าแล้วกัน โอ้อะไรอีกเนี่ยกระบะพุ่งชนร้านดีนะผมไม่ตายผมใส่พระรอดดูดูโอ้ <laughs> เฉียดเฉียดนิดเดียวอะครับเออพอดีแบบมีบุญอันนี้งาน <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ยป้ายก็มีบอกอยู่ขับรถช้าๆดีนะมันไม่เตียงกาโชว์วันนี้ นั่นไงกูกำลังพูดเลย <laughs> เหี้ยโคตรปั่น <laughs> แล้วมันก็ไม่ความด้วยนะประเด็นอะอะไรวะเนี่ยอ๋อเข้าไป <laughs> มันไม่ความทำได้ไงวะเนี่ยโอเคเรียบร้อยสมพรปากไหมล่ะ <laughs> คือผมกำลังดูเขาต่อสู้กันเว้ยแล้วอยู่ๆเขาก็วิ่งมาหาผมเพื่อที่จะฆ่าผมผมก็ไม่รู้ทำไมผมแค่ยืนดูเฉยๆนะเนี่ยเขาเปิดมาแล้วครับ ผมก็จะไงอ่ะก็หนีดิครับเพราะอะไร แล้วก็พยายามที่จะสวนอยู่นะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็สวนแล้ว one shot เลยนะครับจังหวะนี้ นี่เป็นไง combo เรียบร้อยนะครับ <laughs> แล้วทุกคนคิดว่าผมจะพอไหมบอกเลยว่าไม่พอนะพอดีว่าเลือดมันร้อน ไล่กันมาเรื่อยๆนี่ครับช็อตสุดท้ายชาร์จมาแล้วตู้มเรียบร้อยนะครับผม <laughs> พอดีว่าเลือดมันร้อนนะครับทุกคนก็บวกต่อชิวๆเลยอันนี้เจอกับโมจิก็ค่อนข้างที่จะสู้ยากอยู่นะครับเขาจะเหนื่อยไหม แล้วก็สู้กันมาเรื่อยๆนะครับจนเขาพลาดท่าแล้วช็อตนี้ผมก็ปิดฉากแบบชิวๆแล้วก็เก็บไปเพิ่มอีกหนึ่งตัว มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะครับผมจังหวะนี้แบบโคตรน่าสงสารนะโดนรุมสามคนนะทุกคนคิดดูดิเอออยากหนีนะแต่ว่ามันหนีไม่ได้จริงๆว่ะหมดกันครับผมกับสิ่งที่ทำมาเมื่อกี้มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะนี่แหละครับคือ Blox Fruits ฮะอยู่คนเดียวมันอยู่ยากเว้ย <laughs> ผมก็ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยดิ